มาจั่งซี้เลยครับ มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กเด้อพี่น้อง เบิ่งกุ้ง เบิ่งกุ้ง นี่จ้ะ แซ่บพี่น้อง โอ้ ปลาหมึกบ่าวแม็กก็เอาลงไปตำมันเลยพี่น้อง แต่ระวังตาเนาะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้เฮาได้ตำซั่วทะเลเดือดพี่น้อง กุ้งสุกนะครับ ปลาหมึกพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแดงจึ่งขึ่งพี่น้อง มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กเด้อพี่น้อง ทั้งใกล้ทั้งไกล เอาฝากจักหน่อยพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจบ่าวแม็กเด้อครับผม น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย โอ้ย มาแซ่บๆ บ่าวแม็กพี่น้อง โอ้ย น้ำลายไหลพี่น้อง เบิ่งสีสันเนี่ย เบิ่งกุ้งเฮาไหม โอ้ย กุ้งสุกพี่น้องมื้อนี้ กุ้งเนื้อหวาน นัวน้ำปลาแดกพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลย ป๊าด แซ่บครับ เบิ่งหนวดปลาหมึกพี่น้อง อ๋อ แซ่บ กุ้งเฮาเนี่ยพี่น้อง เหลืองหายๆ ไปแล้วแซ่บเลยพุ้นน่ะ เส้นเฮาให้พี่เด้อ เส้นซั่วเฮาให้พี่ พี่น้อง อยู่ข้างหลัง แล้วก็ปลาหมึก มาจั่งซี้เลยครับ มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กเด้อพี่น้อง เบิ่งกุ้ง เบิ่งกุ้ง นี่จ้ะ แซ่บพี่น้อง โอ้ ปลาหมึกบ่าวแม็กก็เอาลงไปตำมันเลยพี่น้อง แต่ระวังตาเนาะ ปลาหมึกลวกกำลังพอดีเลย กรุบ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 พี่น้อง นุ่มเส้นเหมือนกันครับ อื้อหือ นัวพี่น้อง มาแบบเผ็ดๆ เลยมื้อนี้ เมนูแก้ส่วงพี่น้อง ตำซั่วทะเลเดือด <coughs> ทั้งหมึกทั้งกุ้ง อื้อหือ สองสหาย แซ่บพี่น้อง เมนูแก้ส่วงครับ น้ำปลาร้าของมัน ส่วงอีหลี มาพี่น้อง อื้อหือ ปาดเหงื่อไหลพี่น้อง เดือดขนาด ของเดือด อื้อหือ โอ้ เผ็ด ปลากุ้ง โอ้ แซ่บ ส่วง ส่วงพี่น้อง สองวะ สองวะ พุ้นนะ <coughs> ปลาหมึกเฮา แซ่บเด้อนี่พี่น้อง เบิ่งนะ พุ้นนะ น่าจะเป็นหมึกอาร์เจนนะพี่น้อง ครับ กรุบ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 เลย โอ้ย พริก น้ำปลาร้านัวหาไม่ออก คำสุดท้ายเมียงามพี่น้อง ครับ เอ้า สำหรับมื้อนี้บ่าวแม็กก็ <coughs> ขอบคุณที่กดติดตามรับชมบ่าวแม็กนะครับผม มื้อหน้ามื้อใหม่พ้อกันใหม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวแม็กขอลากันไปก่อนครับผม นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ได้เงินแสนเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ